สวัสดีครับผมอีกหนึ่งคันครับก็เป็น Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ครับผม พวกไม่ลูกอันนี้ลูกค้านัดติดตั้งครับผม อ่าเส้นรจนะเอ้ยโทษทีครับเส้นฝั่งขาเข้ากรุงเทพครับผม มาจากสระบุรีนะครับเส้น อ่าปั๊มปตท ไปอ่า กรุงเทพนะครับเข้ากรุงเทพได้แล้วก็ฝั่งโน้น จะเป็นฝั่งขาเข้าสระบุรีครับผม ก็ลูกค้าท่านไหนที่ว่า อยากนัดติดตั้งนะครับก็นู่นเลยครับ สะพาน ธัญญานะครับข้ามนะ รถกำลังวิ่งอยู่ อาจะเป็นสะพานธัญญานะครับ ลอดใต้สะพานมาก็จอดแถวหน้าปั๊มปตทได้ครับ หรือว่าหาที่ว่างจอดได้เลยครับผม ถ้าฝั่งโน้นก็ โน้นครับ ฝั่งขาเข้ารจนะ เส้นแยกรจนะได้ครับผมตรงตึกนู้นนะครับ ออกคู่ขนานจากทาง โรงพยาบาลวังน้อยมาได้นะครับออกคู่ขนานจอดแถวนั้นได้เลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวดูหลังติดตั้งครับผม ครับผม อ่าโอเคครับผมอันนี้หลังติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เป็น Isuzu สามหกครับผม ในลูกค้าเก่าแนะนำมาครับก็ติดตั้งตัวกล่องรุ่นอ่าปุ่มกดครับเก้าสิบเก้าดับ ไฟ engine ไม่มีโชว์นะครับ อันนี้ก็โหมด เอ ไอ โหมดแรกครับผมโหมด เอ ไอ เนี่ยคันเร่ง อ่าส่วนต่อไปเป็นโหมด F นี่ผมปรับไว้ที่หกสิบ อ่า test กล่องให้ดูครับหกสิบ ศูนย์เดี๋ยวผมปรับไปที่ศูนย์ก่อนครับศูนย์คือคันเร่งเดิม อ่าผมจะแช่รอบไว้ประมาณนี้ อ่า หกเจ็ดพันรอบ ศูนย์ step เดิมนะครับสิบนะสังเกตเราครับผมนี่ฮะยี่สิบสามสิบ รอบจะขึ้นตามที่เรากดหมายถึงว่าอันนี้เราต้องเหยียบรอบแช่ไว้ก่อนนะครับเหมือนเป็นการ test กล่องให้ดูครับผมว่ามันใช้งานได้จริง นะ ศูนย์ อ่าสังเกตเราครับร่วงลงมาเลย อ่าแต่ถ้าเราไม่ได้เหยียบอ่าไม่ได้กดคันเร่ง เรากดไปก็ปกตินะครับ อ่าแต่ความรู้สึกถ้าเรากดคันเร่งไป เนี่ยรู้เรื่องเลย อ่าความความไวคันเร่งก็ขึ้นอยู่กับเราปรับนะครับเดี๋ยวผมปรับไว้ที่หกสิบก่อน แล้วก็มีโหมดอ่าปิดควันเนี่ยโหมด S โหมดเดินหอบนะครับ แล้วก็โหมด U โหมด L โหมดประหยัดน้ำมันครับผม โหมดกันลื่น แล้วก็โหมด เอ ไอ ต่อครับผมเดี๋ยวผมปรับโหมด F ให้ลูกค้าเอาแบบทันใจเลย ประมาณนี้ครับผม ของรูปปุ่มกดครับ อันนี้พร้อมติดตั้งผมติดตั้งให้ลูกค้าก่อนครับผม โอเคผมสนใจสินค้าก็สั่งซื้อได้ครับ ขอบคุณครับ